น่าจะเป็นอย่างนั้นนะฮะ
อืม
ครับ
มา
วิเคราะห์ยาก
ครับ
แต่บอกให้เลยว่า จะขับรถอย่างไรแล้วแต่ที่หวาดเสียวหรือทำให้คนเจ็บคนตายเนี่ยนะครับ โทษของคนขับมีครับคุณบอล
อืม
นะครับเป็นโทษทางอาญาด้วย
อาญาเหรอฮะ
ประมาทให้คนตาย
อืม
ประมาทให้คนตายประมาทให้คนบาดเจ็บสาหัส
ฮะ
นะครับ นี่คือความรับผิดของ โทษทางอาญาคนขับรับไป
ฮะ
แต่บริษัทเจ้าของรถต้องยอมรับต้องยอมรับผิดในฐานะที่เป็นนายจ้าง
อืม
รับผิดความเสียหายที่เกิดขึ้นกับบุคคลภายนอกไม่ว่าบุคคลภายนอกนั้นจะเจ็บหรือจะตาย
อืม อันนี้รับผิดทางด้านความเสียหายใช่ไหมฮะแต่รับโทษในถ้าติดคุกเนี่ยอาจจะเป็นคนขับ
ครับใช่ครับ คนขับคนเดียว ครับ
อืมอ่าเบรกนิดนึงนะมีเอส
ครับ
เอ็ม เอส กันเข้ามานะครับผมอ่าขอ เอส เอ็ม เอส ย้อนนิดนึงครับ
น่าจะเลือกคนขับรถ อะไรนะ
ที่ดีกว่านี้นะฮะ
ครับ
เอ่อเกิดอันตราย บ่อยเกินนะครับผม
ครับ นี่นี่นี่คือความรู้สึกของท่านผู้ชมทางบ้าน
ฮะ คนที่ไม่รู้เรื่องไม่รู้อีโหน่อีเหน่ต้องใช้รถ
คืออย่างนี้ครับบางครั้งเนี่ยนะคุณบอล รถเมล์รถเมล์ร่วมเนี่ยเขาก็จะมีนมีนโยบายตรงไหนคุณบอลมีนโยบายว่าถ้า ถ้าถ้าถ้าวิ่งสายหนึ่งสายใดแล้วหรือวิ่งไปเที่ยวหนึ่งเที่ยวใดแล้วในรอบ
ครับ
ในรอบหนึ่งวันเจ็ดวันหรือหนึ่งเดือน ถ้ามียอดเกินเป้า ก็จะมีค่าคอมมิชชั่นให้กับ คนขับ มีค่าคอมมิชชั่นให้กับคนเก็บเงินบนรถ
จากที่เก็บเนี่ยฮะสองสามบาทเนี่ยฮะ
ใช่ครับใช่ใช่ใช่ครับ
อ๋อ
ถ้าทำเกินเป้านะครับ
ฮะ
มันก็เลยเกิดปัญหากรณีอย่างที่ว่าบอกว่ารถเมล์สายแปดวิ่งแข่งกับรถเมล์สายสามสิบเก้า
อืม
รถเมล์สายแปดกับสายสามสิบเก้าเนี่ยก็คือจุดหมายปลายทาง
ฮะ
จุดจุดเดียวกัน
ครับ
เพราะฉะนั้นถ้ารถเมล์สายแปดอยู่ข้างหน้ารถเมล์สายสามสิบเก้าอยู่ข้างหลัง
อืม
ก็ต้องวิ่งแซงสายแปดไปให้ได้เพื่อที่จะไปรับคนที่จะไปจุดหมายปลายทาง
อ่าครับ
นี่คือความหวาดเสียว
ฮะ
ตอนนี้เท่าที่ทราบนะครับว่า กระทรวงคมนาคม
ครับ
โดยกรมการขนส่งเนี่ย
ครับ
ได้ออกกฎระเบียบ
ฮะ
ให้รถตู้โดยสารรถตู้โดยสาร
ครับ
พร้อมกับรถเมล์เนี่ย
ครับ
ให้บังคับวิ่งเฉพาะช่องจราจร ช่องที่หนึ่งทางด้านซ้าย
ครับผม อย่างเดียวจะมาแซง
ห้ามออกห้ามออก ใช่
นิดนึงก็ไม่ได้
นิดหนึ่งก็ไม่ได้แต่มันก็แหมมันก็พูดยากคุณบอล
ฮะ
คุณบอล
ซาเล้งติดอยู่ฮะ
คุณเออซาเล้งติดอยู่รถมอเตอร์ไซค์ติดอยู่นะครับเขาก็ต้องเบี่ยงออกขวาไอ้อย่างนี้มันได้
ฮะ อืม ฮะ อืมอืม
แต่เมื่อคุณเบี่ยงออกโทษทีคุณต้องเบี่ยงออกขวา
ครับ
เมื่อเบี่ยงออกขวาเสร็จคุณต้องเข้าซ้ายทันที
ฮะ
ต้องซ้ายตลอด
อืม
นะครับ
อืมไม่
เริ่มบังคับเมื่อไหร่
เห็นมีเอ่ออันนี้ยังไม่ทราบนะครับแต่ว่าเห็นมีค่าปรับเอ่อสี่ร้อยถึงหนึ่งพันโดยไม่มีข้อยกเว้น
คือคือคือจริงๆคุณบอล
อืม
ผมว่าไอ้ระเบียบตรงนี้นะครับ
อืม
สำหรับรถเมล์โดยสารก็ตามรถตู้โดยสารก็ตามเนี่ยมันมีมานานแล้วโทษปรับก็คือไม่เกินสี่ร้อยหรือ
มีมานานแล้วใช่ไหมฮะ
ไม่เกิน
อืม
ขั้นต่ำสี่ร้อยและไม่เกิน
ครับ
หนึ่งพัน บาท
ฮะ
อย่างนี้คุณบอลคิดว่าเป็นอย่างไร
อืม ผมว่าน้อยไป
มันไม่น้อยคุณบอล สำหรับคนขับรถนะ
อืม
มันมาก
อืม
พอมันมากเสร็จเนี่ยพูดง่ายๆหยาบๆเลยนะครับว่ามันอาจจะไป เป็นช่องโหว่
อืม
ให้การคอร์รัปชันของ
อืมเจ้าหน้าที่ครับผม
พี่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 หรือเปล่า
อืม
พี่พี่ตำรวจจราจรหรือเปล่า
ฮะ
อ่ะคุณบอล
ไม่งั้นโดนพันหนึ่งนะ
ใช่ ผมขับรถ ขับรถเมล์
ครับ
ผมออกช่องขวาคุณบอลเป็นตำรวจ
ฮะ อืม
ผมยกมือไหว้คุณบอลเลยคุณบอลสงสารผมเถอะผมมีลูกมีเมียลูกผมยังสองเดือนสามเดือนถ้าคุณบอลปรับผมสี่ร้อยเนี่ย
ฮะ ฮะ โอ้ยไม่ได้ตอนนี้ออกกฎมาแล้ว
เอาไม่ได้ผม
สี่ร้อยถึงพันหนึ่ง
ลูกผมยังเล็กขวบสองขวบไม่มีเงินซื้อนมลูกเลยคุณบอล
ให้ผมช่วยไงอ่ะ
สองร้อยบาทสองร้อยบาทได้ไหมครับคุณบอล
โอ้โห
ใช่ไหมฮะ
เขาปรับพันหนึ่งนะ
ใช่ไหมฮะ
ฮะ
จากนั้นเสร็จคุณคุณบอลต้องทำยังไง
แน่นอน
รถเมล์มันสูงนี่คุณบอล
ฮะ
คุณบอลก็เอามือ จับตรงกระจกนะครับ
ฮะ
ก็พยายามที่จะยกเขย่งเท้าขึ้นนึงคุยให้
ฮะ
คุยให้ให้เสมอ
ฮะอันนี้ถ้าเกิดขึ้นนะฮะ
อ้าวอ้าวโอเคครับครับ
ครับ
คุยไปคุยมา คุณน้องก็เอามือจับอยู่ตรงกระจก
ฮะ
ผมก็เอาสองร้อยสอดตรงในมือ <laughs> มันก็เป็น
ถอดอย่างนี้นะ
ครับใช่ฮะ
แหมถ้าตกก็ต้องเก็บนะฮะ
ครับ
พี่กบเมืองไทยนะพี่
ครับ
ร้อนก็ร้อนรถก็ติด
ครับ ครับ
นะฮะ
อารมณ์
ขึ้นรถเมล์ไปเจองั้นอีก
ครับ
จะแก้ยังไงครับเนี่ย คนธรรมดาเนี่ยแล้วคนที่ต้องใช้เนี่ยโอ้โหตาดำๆเด็กนักเรียนด้วย
ถ้าเป็นผมนะถ้าเป็นผมถ้าเป็นผมนะครับผมว่า ต้องต้อง กระทรวงคมนาคมหรือกรมการขนส่ง
อืม
สำหรับในกรุงเทพเนี่ยนะครับผมมองว่ารถเมล์ที่บอกว่ารถเมล์ร้อนเนี่ย
ฮะ
น่าจะไม่มีแล้วนะ
อืม
น่าจะ น่าจะบังคับให้หมดว่าต้องเป็นรถเมล์ที่มีแอร์ปรับอากาศอย่างเดียว
อืม
นะครับ
น่าจะเป็นอย่างนั้นนะฮะ
ครับใช่ครับ
เอส เอ็ม เอส นะครับเปลี่ยนจากรถสีเขียวเป็นสีส้มแต่คนขับเหมือนเดิมก็เท่านั้น
ก็ถูกต้อง
อืม
ก็ถูกต้อง มันอยู่ตรงที่วินัยของคนขับว่าคนขับจะมีวินัยหรือ
อืม
ความรับผิดชอบต่อสังคมต่อผู้ร่วมโดยสาร
ครับ
ผู้ร่วมเดินทางมากน้อยขนาดไหน
อืม แล้วผมบอกนะพี่ลักษณะคนที่ถูกจับเนี่ยสายแปดเนี่ยผมเห็นเขาล็อกกุญแจมือเลยก็ยังดีก็ยังไม่หนีนะฮะแต่ยังดูเด็กตอนนี้เห็นเขาว่าจากที่เริ่มมานะฮะเอ่ออย่างน้อยยี่สิบห้าปีลดหย่อนมาได้ยี่สิบสามแล้วตอนนี้จะกลับไปเหมือนเดิมแล้วยี่สิบห้าปีแล้วอย่างน้อย
ครับ ก็ก็ ครับ คือคืออย่างนี้ครับคุณบอล
อืม
ถ้าผมจำไม่ผิดนะครับว่า ใบอนุญาตในการขับขี่
ฮะ
สำหรับรถรถรถขนคนโดยสารนะฮะ
ครับ
ต้องมีอายุไม่น้อยกว่ายี่สิบห้าปี
อืม
แต่ถ้าขับรถส่วนบุคคลเนี่ยอายุไม่ต่ำกว่าสิบแปด
อืม ฮะ
ขับรถ ขนคนโดยสารคือรถเมล์อะไรแล้วแต่ต้องยี่สิบห้าขึ้น
อืม ยี่สิบห้าขึ้นใช่ไหมฮะ
ยี่สิบห้าขึ้น
อืม
เพราะว่าใบขับขี่เนี่ยหรือใบใบอนุญาตในการขับรถเนี่ย
อืม
เขาจะแบ่งประเภทประเภทประเภทเอาไว้
ครับ
นะครับมอเตอร์ไซค์รับจ้างก็ประเภทหนึ่ง
อืม
รถยนต์ส่วนบุคคลก็ประเภทหนึ่ง
อืม
รถ รถเมล์รถโดยสารก็อีกประเภทหนึ่ง
ครับ
รถสิบล้อบรรทุกหกล้อบรรทุกก็อีกประเภทหนึ่ง
อืม
นะครับรถพ่วงสิบแปดล้อหรือรถพ่วงรถที่เกินกว่าสิบล้อก็อีกประเภทหนึ่ง
ครับ
นะครับ
อืม
แต่ใบใบขับขี่ประเภทนั้นเนี่ยผมจำไม่ผิดว่า มีอายุเป็นคราวคราวละสองปี
อืมครับ
ต้องอบรมใหม่ทุกครั้ง
อย่างนี้ผมผมว่าน่าจะมีการเปลี่ยนการจ่ายเงินนะฮะในการที่ได้เงินพิเศษมา
ครับ ครับ
หรือไม่ก็ต้องอบต้องไปโรงเรียนกันเลยอะฮะ
คือคือจริงๆแล้วกรมการขนส่งเขาก็มีฝ่ายฝึกอบรมนะครับ
ใช่ไหมฮะ อืม
อบรมให้ตายคุณบอลขอโทษพูดหยาบๆอบรมให้ตาย
อืม อืม
ถ้าจิตสำนึกไม่มีไม่มีความรับผิดชอบต่อสังคมต่อเพื่อนร่วมเดินทาง
ฮะ
อบรมก็แค่นั้นนะคุณบอล
อืมครับ
นะครับ
อันนี้เรื่องจริงฮะ
ใช่ไหมฮะ
เพราะว่าผมไปอบรมมาหลายๆอย่างก็ไม่เคยตั้งใจฟังเหมือนกัน
ครับ ครับ บางครั้ง
<laughs> ฮะ
มันอยู่ตรงที่ คนอบรม
ฮะ
วิทยากรในการอบรมเนี่ย
ฮะ
พูดอย่างไรที่จะทำให้คนฟัง
ครับ
ไม่เกิดความเบื่อหน่ายไม่เกิดความเบื่อในขณะที่ร่วมฟัง
ครับ อืม อืม
พยายามที่จะโน้มน้าวจิตใจหรือโน้มน้าวใจให้ฟังอยู่ตลอดเวลา
อืม อืม
ฟังแล้วทำอย่างไรให้ความรู้สึก
อืม ปลูกฝังจิตสำนึกนะฮะ
ปลูกฝังจิตสำนึก
อืม
ซึมซาบเข้าไปในจิตสำนึกของคนขับรถ
ครับ
บางบางครั้งคนเราไปอบรมคุณบอล
ฮะ
ไปอ่านตามตำรา
ครับ
ผมก็ถ้าเป็นผมผมก็หลับ
อืม
ผมก็หลับผมก็ไม่ฟัง
อืม
นะครับมันอยู่ที่คนอบรมด้วย
เคสอย่างนี้ครับพี่กบอ่ะระหว่างสายแปดกับของผู้เสียชีวิตเนี่ยจะเป็นอ่าสายแปดเด็กคนนี้ต้องมีทนาย
ครับ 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 ครับ
ฝ่ายจำเลยแน่แล้วฝ่ายโจทก์เนี่ยจะเป็นอะไรฮะฝ่ายผู้เสียชีวิตหรือว่าจะเป็นอัยการ
ฝ่ายโจทก์ก็ก็แล้วแต่ว่า ความผิดทางด้านจราจร
ฮะ
อัยการก็ต้องฟ้องศาล
ครับ
แต่พ่อแม่คนที่ตายเป็นลูกเป็นแม่นะฮะ
เป็นแม่ครับ
คนที่ตายเป็นแม่ถ้าแม่เป็นแม่
ฮะ
ผู้เสียหายก็คือสามีและลูก
ฮะ ครับ
สามารถที่จะร้องขอเข้าไปโจทก์ร่วมได้
อืม
นะครับ
แล้วเอาทนายมาอีกฝั่งนึงด้วยป่ะฮะ
ใช่ครับ
แล้วอย่างนี้แสดงว่าฝ่ายโจทก์ก็มีทั้งทนายทั้งอัยการ
ฝ่ายโจทก์ก็มีอัยการเป็นหลักแล้วก็มีผู้เสียหายเป็นโจทก์ร่วม
สู้กันช่วยกัน
ช่วยกันเพื่อที่จะไปเขย่าเขย่ารถ
สู้กับฝั่งจำเลย จำเลยให้ได้มากที่สุด
จำเลยนะมันสุดครับใช่
อ้าวแล้วอย่างนี้จำเลยสู้ยังไงฮะในชั้นศาล พยานก็มี
สู้ในชั้นศาลอย่างนี้สู้ไม่หลุดคุณบอล
พยเหรอฮะ
ไม่หลุดครับคุณบอล
อืมอ้าวผมไม่ได้แซงอ่ะ ผมไม่ได้แซงอ่ะ
ไม่ได้แซงจริงคุณบอลต้องรู้
แต่พยานเนี่ยหลายคนเลย
คุณบอลต้องรู้นะว่า
ฮะ
ในกรุงเทพเนี่ยเขาเรียกว่าเขตเมือง
ฮะ
เขตเมืองเขตชุมชน
ครับ
คนขับรถ ต้องใช้ความระมัดระวังมากเป็นพิเศษ
ครับ
นะครับ ในเขตชุมชนเขตเมืองอะไรต่างๆเนี่ยคุณต้อง
อืม
ขับรถด้วยความเร็วที่กฎหมายกำหนด
อืม
เพื่อที่จะหยุดรถห้ามรถ
อืม
อะไรต่างๆได้ทัน
อืม
นะครับแต่นี้คุณหาได้ใช้ความระมัดระวังเป็นพิเศษ
อืม
จึงทำให้เกิดอุบัติเหตุและทำให้คนตาย
อืม อืม
สู้อย่างไรก็สู้ไม่หลุด
อืมอย่างนี้คือทนายฝ่ายโจทก์ที่เข้าไปนี่เตรียมเตรียมรับอย่างเดียวนะฮะ
ครับ ทนายฝ่ายโจทก์เข้าไปเนี่ยเตรียมรับอย่างเดียวเลย
เอ่อ ฝ่ายฝ่ายฝ่ายจำเลยนะฮะ
ทนายฝ่ายโจทก์ก็เตรียมรับ
อืม
แต่คดีอย่างนี้ถ้าว่ามีการชำระค่าเสียหายกันบ้างชดใช้ค่าเสียหายกันบ้าง
อืม
ผู้เสียหายก็จะได้รับทรัพย์สินที่เป็นเงินทองค่าขาดอุปการะ
อืม
ทนายโจทก์ก็จะได้ส่วนแบ่งเข้ามา
อืม
อันนี้ก็คือรับ
อันนี้จะไปสู้กันตรงนี้ใช่ไหมฮะว่าการช่วยเหลือ
สู้ตรงนี้ครับใช่ครับใช่
จะเพื่อจะไปลดหย่อนผิดโทษใช่ไหมฮะ
ใช่ครับใช่ คือไม่ได้เป็นการไม่ได้เป็นการลด ลดความผิดนะครับแต่กฎหมายบอกว่าคุณผิดแล้ว
ฮะ แสดงความรับผิดชอบ
นะครับความแสดงความรับผิดชอบต่อสังคม คุณต้องชดใช้ค่าเสียหายเพื่อเป็นการเยียวยา
อืม อืม อืม
เยียวยาถ้าคนที่ตายมีลูก ยังไม่บรรลุนิติภาวะ
ครับ
ต้องชำระเงินให้เขาที่จะ มีชีวิตอยู่กินเล่าเรียนสูงๆได้
ครับ
นะครับเป็นการเยียวยา
ทั้งนี้ทั้งนั้นเนี่ยตอนนี้ชะตาของไอ้เจ้าคนขับเนี่ยอยู่ที่บริษัทแล้วใช่ไหมฮะ
อยู่ในอยู่ในตารางครึ่งนะครับ
อยู่แล้วแล้วว่าบริษัทจะช่วยขนาดไหนด้วยใช่ไหมฮะ
ใช่ครับ
อืม
ใช่ครับ
นะ
อย่างคุณบอลเมื่อวัน สัปดาห์ที่ผ่านมานะครับคุณบอล
ครับ
ผมไปฟ้องคดีรถรถรถเมล์วิ่ง พัทยากรุงเทพ ขับรถชนลูกความผม
ฮะ
ถึงขนาดไหนคุณคุณบอลรู้ไหม
ครับ
ในทางศัพท์ทางการแพทย์บอกว่าเชิงกรานเชิงกรานก็คือกระดูกส่วนที่เป็นในส่วนของของสะโพก
ครับ อืม
หัก
อืม
ทำให้ลูกความผมเนี่ยพิการต่อชีวิต
โอ้โหสรุปไงครับ
ผมเรียกค่าเสียหายไปหนึ่งล้านแปดแสนบาท
แล้ว ศาลตัดสิน
เพิ่ง เพิ่งฟ้องไปเมื่อวันอังคารที่ผ่านมา
ได้ไหมฮะ
ผมประมาณการไว้ว่าฟ้องไปหนึ่งล้านแปดแสนบาทจะได้มาประมาณสักล้านล้านสองแสน
โอ้โหขอให้ได้แล้วกันนะฮะ
แต่ไม่คุ้มแต่ไม่คุ้มคุณบอลไม่คุ้มกับคนเจ็บที่ต้องพิการทั้งชีวิตเดินไม่ได้
ฮะ ครับผม
เหตุการณ์นี้เกิดขึ้นมาแปดเดือน
ครับ
แปดเดือน
ครับ
บอกตรงๆว่าเป็นรถของผู้ใหญ่
ครับ
พนักงานสอบสวนไม่ดำเนินการอะไรเลย
ครับ
แปดเดือนผ่านมาแล้วคุณบอล
อืม
พนักงานสอบสวนไม่ดำเนินการอะไรทั้งสิ้น
อืม
นะครับแปดเดือนมาเขาถามผมจะทำไงบ้างผมว่าถ้าพี่จะฟ้องฟ้องเลย
ครับ
คิดคำนวณคิดคำนวณไปคำมาฟ้องไปล้านแปดแสน
ครับ อืมเอาละครับวันนี้เวลาของเราก็หมดลงแล้วนะพี่กบมีอะไรจะบวก
ครับ มีมีมี เอส เอ็ม เอส อีกคำถามคุณบอล
อ่าครับผม
สามีค้ำภรรยาต้องรับด้วยหรือไม่
เดี๋ยวเราจะทิ้งเบอร์พี่กบไว้ให้นะฮะท่านผู้ชมทางบ้านสามารถ
ครับ รับหมดครับต้องรับผิดชอบหมดครับสามีค้ำภรรยา
โทรเข้ามาได้ฮะต้องรับผิดชอบนะฮะ ครับผม
ค้ำประกันนะไม่ได้หมายความว่าค้ำอย่างอื่นนะ
ครับ
สามีค้ำภรรยาต้องรับ ต้องรับด้วยหรือไม่
อืม
ผมตอบเฉพาะคำถามว่าการค้ำประกันต้องรับหมดแต่ถ้าค้ำอย่างอื่นผมไม่ตอบ
อืม ครับผม
นะครับไม่รู้ค้ำอะไรเพราะถามมาสั้นๆนะครับ
ฮะ ครับผมในวันนี้ผมอนุรักษ์กชปนันท์และทนายจตุพลบุญรัตนไมตรีขอลาไปก่อนนะครับผม
ครับ ขอบพระคุณท่านผู้ชมทุกท่านที่รับชมรับฟังแล้วก็มี เอส เอ็ม เอส เข้ามาถามในรายการนะครับ
ครับผม
นอกเหนือจากที่ เอส เอ็ม เอส เข้ามาถามแล้วนอกเวลารายการก็โทรมาได้เบอร์ที่โชว์อยู่
ครับผม
ศูนย์แปดหนึ่ง เจ็ดสามห้า หกศูนย์เจ็ดศูนย์ ครับ
ครับเจอกันใหม่อาทิตย์หน้าครับผม
ครับผมครับสวัสดีครับ
ครับสวัสดีครับ
เทรนด์ใหม่ทำเบบี้ฟุตแย่งซีน baby face ผลิตภัณฑ์ยอดฮิตที่สาวๆถามถึงในขณะนี้ ประสบความสำเร็จชนิดยอดขาย